ตอนนี้ผมอยู่ที่ด่านการค้าช่องสะงำนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าชาวบ้านเดือดร้อนยังไง ผลงานของรัฐบาลชุดนี้นอกจากจะทำให้จะเสียพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรที่ปราสาทพระวิหารแล้ว ยังทำให้ชาวบ้านแถบการค้าชายแดนที่ ช่องสะงำ ได้รับความเดือดร้อนด้วย จะเห็นได้ว่าไม่มีคนมาซื้อของไม่มีคนมาจับจ่ายใช้สอยเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งเขมรและฝั่งเรา ชาวบ้านจะเดือดร้อนแค่ไหนยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ
ซื้อของ ตามไทยจะแต่ทุกวันนี้ไม่มีเงียบ
อืม
แล้วก็เขาก็มีข่าวว่าไม่ไม่ค่อยให้ซื้อของไทยอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ได้ข่าวมาจากไหนเห็น
ฝั่งฝั่งไหนครับ
ฝั่งเขมร
เขาบอกว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าไม่ไม่ไม่อยากให้มาซื้อของไทยเพราะว่า
อืม ยังไงมั่งเท่าไหร่
เขมรก็ไม่ค่อยมาแล้วก็ปกติก็อย่างอย่างนู้นเนี่ยขายขายขายอย่างเงี้ยว่า นัดหนึ่งก็สามสี่ห้าหมื่นทุกวันนี้ก็ไม่ได้สามพันสองพัน เหลือแค่เนี้ย
ทุกวันนี้เหรอ
จ้ะ วันนัดนะ
เฉพาะวันนัด
จ้ะเพราะว่า
ไอ้พฤหัสกับอาทิตย์ใช่ไหม
จ้ะวันธรรมดานี้มันไม่มีคนก็เป็นปกติแล้วเนี่ยแต่ว่าวันธรรมดามันก็มีมาซื้อของนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ถือว่าธรรมดาไปเงี้ยแต่ว่าวันนัดอะไม่มีคนเลย
อืมแล้วเรื่องการสั่งสินค้าตอนนี้มี
ไม่มีไม่
ตอนนี้ต้องลดต้องลด
ไม่ไม่สั่งเลย
จำ ไม่สั่งเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ซื้อเลยเพราะว่าก็กลัวเพราะว่าอยู่ติดชายแดนด้วย
อืม
เพราะว่าก็ข่าวมาก็ไม่ค่อยดีเราก็ไม่ค่อยกล้าซื้อของมาไว้
นี่ก็เงียบเหงาซบเซาเลยครับ
อืม
ก็มีปัญหา คือช่วงนี้ก็ มีทหารมาฝึกเงี้ยนะครับ ทางฝ่ายเขมรกัมพูชาก็ บอกว่าเป็นการตึงกำลังของฝ่ายไทยอย่างเงี้ยนะครับก็มีผลก็มีผลกระทบมั่งนะครับ
อืม
กระทบเยอะเลยแหละครับเพราะว่าเนี่ยครับ
แล้วมันแตกต่างเมื่อก่อนยังไงเรื่องของรายได้ครับเมื่อเมื่อก่อนนี่ได้วันตกหนึ่งกี่บาท
รายได้นะครับ ถ้าวันเป็นปกติอย่างเงี้ยนะครับ คือวันปกติก็วันเจ็ดแปดพันถึงหมื่นนะครับ
ปกติอะ
ครับผมถ้าวันนัดคือวันพฤหัสวันอาทิตย์อย่างเงี้ยก็ประมาณสองสามหมื่น ลดลงเยอะเลยครับรายได้แทบจะไม่ไม่ได้เลย
อืม ข้อยังไม่มียังไม่มีข้อยุติ
มันมันมันก็ไม่ค่อยมีนะครับ
อืม
ตัวนี้คืองดเลยเยอะ งดงดเยอะเลยครับผม เรื่องการซื้อสินค้าไปตุนอย่างเงี้ยครับแต่ก่อนจะมีมีการขนขึ้นมาซื้อเป็น รถเข็นอย่างเงี้ยขนไปนะครับเดี๋ยวนี้ก็เงียบนะครับผม
อืม
ก็มีการซื้อติดมาติดมือไปเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับครับผม
คือชาวไร่ชาวนา ผู้ยากจน คือคนยากคนจนที่ถูกลง คือชาวไร่ชาวนา ผู้ยากจน คือคนยากคนจนที่ถูกลง คือชาวไร่ชาวนา ผู้ยากจน คือคนยากคนจนที่ถูกลง